ครับคุณผู้ชมครับ สาวกมารูยาม่า KC26 NX1 นะฮะ NX1 นี่ก็เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาละ ฝาลานสตาร์ทจะเป็นสีดำเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้เบนซิน2จังหวะ 26 cc ตัวนี้ 3,800 บาทรวมจัดส่งนะครับ ผมเพิ่มเติมก็คือเป็นนวมกันร้อนให้ใส่ของ Boeing ไปให้นะครับ มือเร่งก็ยังเป็นปรับระดับนะครับ ปรับระดับเร่งก็คือตัวนี้ดันลงล่างสุดมันจะเร่ง 100% ดันขึ้นก็จะเป็น 50-80% แล้วแต่พี่จะดันนะครับ ของแถมก็จะมีใบมีดบังหญ้าสายสะพายให้เรียบร้อยครับ นะครับ น้ำหนักประมาณสัก4 โลครึ่งนะตัวนี้นะ2จังหวะ 26 cc แบรนด์มารูยาม่าก็เป็นอีกแบรนด์ที่ได้รับความนิยมในปัจจุบันเพราะว่าอะไหล่มันเยอะมันถูก เดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับ เครื่องแน่นๆเลยครับพี่น้องครับ นี่ ประมาณนี้ กดดับก็อยู่ด้านหน้านะครับ สวิตช์กดดับไม่มีปิดเปิดนะครับ ตัวนี้เป็น auto run อยู่แล้ว กดปุ๊บดับปั๊บ เผื่อใครสนใจเครื่องตัดหญ้าที่อะไหล่เยอะประหยัดน้ำมันนะครับมารูนี่ นะครับถ้าพี่เล็งเรื่องของประหยัดน้ำมันพี่เล็งมารูยาม่าได้เลยนะครับ นี่เป็นรุ่นใหม่ละ นะครับ ที่ สติกเกอร์ฝาสีดำนะครับ มีเพิ่มเติมตัวนี้ให้แค่นั้นเองครับ ตัวนี้ญี่ปุ่นพ่นสีมานะ สีขาวนี่ญี่ปุ่นพ่นมาก็ไปอย่างนี้แหละเท่ดี นะครับตัดต่อเนื่องได้ทั้งวันนะครับ เพราะว่ามีวาล์ว ระบายอากาศให้ ตัวนี้ก็เอียงเครื่องน้ำมันก็จะไม่หกนะครับ ตามแบบฉบับของมารูยาม่านะครับ มีประกันเบื้องต้นให้ 4 เดือนครับ แล้วก็จะดูแลให้ตลอดอายุการใช้งานนะครับ เผื่อใครสนใจ ติดง่าย น้ำหนักเบาประหยัดน้ำมัน มารูยาม่า 26 ครับ สวัสดีครับ